นิดหน่อย
Okay, Google, Musik aus.
<laughs> สวัสดี สวัสดีจ้า พี่น้อง เห็นหยังบ่เนี่ย Happy New Year มื้อนี้จิกินเลี้ยงปีใหม่ต้อนรับ เอ้ย กินเลี้ยงปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้อง บัดทีนี้ก็เลย พ่อกับแม่ก็กินอยู่เมืองนอก ลูกเต้าก็กินอยู่เมืองไทย พี่น้อง ก็บัดทีนี้ก็จิแชทคุยกัน แชท ไลฟ์สด หรือว่าบ่ได้ไลฟ์สด โทรศัพท์หาลูกก็จะโอนใส่โทรทัศน์ก็จะได้คุยกันจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เอาโทรทัศน์มาตั้งโต๊ะ แล้วก็จะกินบาร์บีคิว หมูอีหยังหมักไว้แล้ว อันนั้นก็ผักเตรียมไว้แล้วเนาะ น้ำจิ้ม นี่คือฉลาก ฉลากพ่อกับแม่เฮ็ดอยู่นี่ พ่อรางวัลหนึ่ง แม่รางวัลหนึ่ง แต่ว่ารางวัล เงินรางวัลส่ำกัน พ่อกะรู้ พ่อกะส่วนหนึ่ง แม่กะส่วนหนึ่ง คือคนคนหนึ่ง ลูกคนหนึ่งจับได้สองรางวัลพี่น้อง พ่อแม่จับอยู่นี่ ลูกลุ้นอยู่พุ้น ซี้นะ จับซุปีจ้า เดี๋ยวค่อยลุ้นต่อไปเนาะพี่น้องว่าจิจั่งใด อันนี้ก็ขนมปังฝรั่ง เดี๋ยวจิพามาเบิ่งบาร์บีคิวหมักไว้แล้ว อันนี้ต้มน้ำซุป นี่คือน้ำซุปเนาะ บ่ได้ต้มหยังดอกพี่น้อง แค่หัวผักกาดขาวกับแครอทหน่อยนึง แล้วก็ลูกชิ้น แค่นั้นเอง ซุป ต้มน้ำซุปไว้กิน อันนี้หมูหมักไว้แล้วจ้ะ นี่คือหมักหมูไว้แล้ว ข่อยหมักไว้แต่มื้อวานเด้ ให้มันเข้าเครื่อง ไปซื้อหมูมาแต่มื้อวานนี่ ปั่นจักรยานไปซื้อ ไปซื้อมามื้อวานนี้ แล้วก็มาหั่น แล้วก็หมัก เอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วบัดทีนี้เราเอาออกจากตู้เย็น เอามาวางไว้พี่น้อง เพราะว่าตู้เย็นอยู่นี่เอาแช่แล้วข้างล่างมันสิแข็งพี่น้อง ข้างบนมันบ่แข็งหรอก แต่ว่าข้างล่างมันแข็ง ก็เลยเอามาวางแล้วให้มันละลาย เครื่องดอกเครื่องดื่มครบนะจ๊ะ นี่ แต่ว่ากะ พวกนี้พวกน้ำเนาะ น้ำผลไม้ โค้ก เบียร์ ก็กินสองเฒ่าพี่น้อง สองเฒ่าก็บ่ปานใด เรื่องเหล้ายาปลาปิ้งบ่ปานใดเด้อ เน้นของกินจ้า ฝรั่งนั่งรอล้างแผล <laughs> เห็นแวบๆ นี่ละจ้า เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไป เดี๋ยวได้เวลาเราจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะจ้า สวัสดี สวัสดีจ้า ยายชองช่องตามติดเมียฝรั่งชาแนลมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็กินปีใหม่กับลูกกับหลาน จับฉลาก จับไปแล้วพี่น้องฉลาก หากบ่ได้ถ่ายคลิปตอนจับฉลาก Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> วันชลาผิดมือเดียวแล้ว ทองเอเจนต์ทัพยา
Need long time.
ตำส้มแซ่บแซ่บ ตำส้มแซ่บแซ่บพี่น้อง คุยกับหลาน <coughs> คุยกับหลานหน่อย กินไปพร้อม คุยไปพร้อม หากตอนย่างก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เครื่องอื่นมีอยู่ตัว บ่อยู่ซื่อๆ เลยโทรศัพท์ เบิ่งมุมกว้างๆ เนี่ยก็บ่ได้ ถ่ายมุมกว้าง ยาย ยาย เอาเครื่องอื่นโทรมาบ่ได้หรือ ป้านั่งเบิ่งอยู่น่ะ มาพี่น้องกินอัน ปิ้งย่างจ้า อัน จับฉลากให้ลูกให้เต้าก็จับไปแล้วพี่น้องแต่ก็อัน <laughs> ปีหนึ่งจับเที่ยหนึ่งพี่น้อง ปีหนึ่งจับฉลากเที่ยหนึ่งเพราะว่าอัน
Mhm.
พ่อแม่จับอยู่นี่อัน ลูกอยู่บ้านกะ พ่อแม่เป็นคนจับฉลากเนาะจ้าลูกก็เป็นคนอัน ลุ้นรางวัลอยู่บ้านกัน จับซุปี เพราะลูกเต้าอัน เล่นกับลูกเต้าเพราะมีความสุขไปพี่น้องเอ้ยสองเฒ่า คุกบูวีเออดานแฮปบูดานี่
Heute nicht.
ไว้ตัวนี้
Silvester-Countdown.
มาเด้อกินบาร์บีคิวนำกันพี่น้อง ยายทองย่างบาร์บีคิวกันเด้อจ้า บาร์บีคิวบาร์บีคิวกินบาร์บีคิว ข้าวดาว ลูกเต้ากับอัน จับฉลากกับลูกกับเต้าไปแล้วพี่น้องก็เลยอัน ก็บ่ได้ถ่ายคลิปอันเมื่อแต่อันไลฟ์สดก็บ่ได้ถ่ายคลิปบัดลืมอันว่าอัน โทรศัพท์เครื่องอีกเครื่องหนึ่งเมื่อแต่อัน คุยกับลูกกับหลานอยู่ก็เลยบ่ได้ไลฟ์อันเลยบ่ได้ถ่ายคลิปอันตอนจับฉลากพี่น้องก็บ่เป็นหยังดอกเนาะมันอยู่ในไลฟ์สด ย่างหมูหมูย่างบาร์บีคิวกินอัน ก็บ่ได้อันเฮ็ดไฟแห้ง พอมันสุกแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดไฟแห้งพี่น้อง ข่อยละมักกินเห็ด Bremen oder?
Berlin.
Oh, Berlin.
Aber erstmal Start mit Sydney, Australien. Happy New Year, Leo.
Ja?
Noch nicht, 3 Minuten, ne?
Oh, 3 Minuten.
Wie spät?
Nee.
15,
14.
Ja, 14 Uhr.
14 Uhr.
Ja, und das ist für Australien Live. Da, bei mir eine Minute.
Da.
Vor
หัวแดงอูนะแดงแดงแล้วนะ
Moment, 20K, alles live.
ได้อ๋อ 5 4 3 2 1 keine.
20, 19, 18,
อืม
8, 7, 6, 5.
อืม
Oh, สวัสดีปีใหม่ Australia.
สวัสดี ปีใหม่ออสเตรเลีย สวยนะ
Hm.
ดูเฟติกเอเจนแล้ว
Ja, ja. Ciao, ciao. Weg war Ice Cream.
ไอศครีมตู้เย็นมาม่าจะ
Nein, ist okay.
เฮียพีดฝรั่ง นี่พีด
Kaufen oder du guck vor?
เขาเวน Aktiv
Ja, dann. Aha. Steinpilze. Kein.
น่า
Ja.
3 Euro für ein
Aha.
Hier. Nicht guck, nicht viel von Und bum, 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 too much นะ
Mhm. Voll, ne?
อืม เต็มพัทยา
Ja. No very long time.
So much. 10 Minuten nicht fertig.
<laughs> Ja.
จุดพลุยาว
Und alles neu, ne?
ๆอืม